วิ่งหนีไม่หยุดเลยนะครับคือทั้งญาติญาติชาวบ้านพยายามจะไล่จับตัวมาคือเขาเชื่อแบบนี้บอกว่าน้องเมย์น่าจะมีเหมือนผีปอบเขาสิงร่างหรือเปล่ากะว่าจะเอาตัวน้องเนี่ยไปทำพิธีกันไปดูช่วงนี้กันนิดนึงคือวิ่งหนีเป็นแบบอุตลุดเลยทีเดียวครับ
แม่ แม่ แม่นแม่นอยู่อยู่หม่องต้นบักม่วงสามสี่ต้นหม่องนี้นะ เร็วๆเด้อมันสิแลนแล้ว
เร็ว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 
แม่มานี่
ไปละไปละไปเลยไปเลยไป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 บอกมันบ่อยากมาเห็นบ่มันจะไปยังเดียว
ให้ยี่สิบ
เบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งกูสิไปมันสิมาให้บ่
โอ้ยกว่าจะจับตัวได้ครับเนนก็ต้องมาช่วยตามหาด้วยนี่เนนน่าจะบทเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คืออารมณ์เหมือนว่าเออ น้องเมย์น่าจะเป็นคนในครอบครัวเขาหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันมาก่อนนะครับ เด็กครับพยายามตะโกนเรียกน้องเมย์อายุสิบเจ็ดคนนี้ให้กลับมาหาก่อน คือช่วงแรกเนี่ยพยายามวิ่งไล่จับตัวกัน น้องเมย์คลุ้มคลั่งนะครับวิ่งหนีไปในทุ่งนา ในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ หลังจากนั้นญาติๆและก็ชาวบ้านพยายามเอาตัวน้องเมย์ขึ้นรถไปทำพิธีเพราะเชื่อว่าน้องน่าจะถูกผีปอบเข้าสิงร่าง แต่น้องเมย์ก็ขัดขืนครับเห็นไหม ปลายนาน้องเมย์วิ่งหนีครับ ครั้งใหญ่เลยคือคนก็พยายามจะวิ่งไล่จับตัวน้องเมย์ก็วิ่งต่อวิ่งต่อกันนะครับสุดท้ายอ่ะช่วยจับตัวไว้ได้แล้วก็พาขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปทำพิธีกัน กับคณะรำแกวมอครับเขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมของชาวกุยเพื่อปัดเป่าขับไล่ผีสางออกจากตัวตามความเชื่อของชาวบ้านที่มีมาแต่โบราณโบราณกันนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมแต่พอไปถึงตอนที่ทำพิธีเนี่ยน้องเมย์ร้องไห้โวยวายพูดไม่เป็นภาษาออกมาแบบนี้เลยเอาไปดูกันครับ
มันออกข้างหลังบ้านกันนี่คนเพื่อนนี่เรียนเหาะเรียนจับจนมานี่เออเหาะเรียนน้ำจนมานี่ โอ้คำว่ามีคนแห้งหรือจับบ่อยู่ได้นี่
บ่ปล่อยบ่ปล่อยแม่บ่ปล่อยหายก็แม่จะปล่อยเลยหายก่อน เออไม่ของปล่อย
อ้าวคุณผู้ชมครับหลังจากนั้น เหล่าคณะรำแกวมอนะครับก็พากันรำแก้บนทำพิธีกันบางช่วงสังเกตดูดีๆครับ คนทำพิธีนี่มีอาการสั่นอย่างรุนแรงขึ้นมาเลยแล้วก็ทำท่าแปลกๆด้วยไปดูกัน
ขออภัยมันโมโหเด็กน้อย เกิดโมโหหนาหูหลังเด็กน้อย อย่าถือมันต่ออย่าถือมันต่อมันตรงมันเศร้าเด้อผู้บุญเป็นมันก็ได้
อุ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยฮะอยู่ๆสั่นแบบไม่มีเหตุผลขึ้นมาเลย คือเราก็พยายามจะสอบถามคือง่ายที่สุดก็คือพูดคุยกับแม่น้องเมย์แล้วกันว่าน้องเป็นอะไรครับ ทำไมถึงต้องมาทำพิธีกันแบบนี้ แม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องเมย์เป็นลูกคนที่สองในจำนวนลูกทั้งหกคนที่ผ่านมาน้องเมย์ป่วยออดๆแอดๆมาตลอดครับแล้วก็ไปตรวจพบว่ามีอาการป่วยทางจิตเคยพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอาการก็หายไปได้แป๊บหนึ่งนะครับพอกลับมาบ้านไม่กี่วันอาการก็กลับมากำเริบอีกเป็นแบบนี้บ่อยๆก็เลยปรึกษาญาติพี่น้องในหมู่บ้านแล้วก็ไปหาหมอดูทำพิธีเสี่ยงทายกันนะครับว่าที่ลูกสาวเป็นแบบนี้มันเกิดจากอะไร ก่อนหมอดูบอกว่านะครับมีผีปอบเข้าสิงร่างลูกสาวแนะนำว่าให้ไปทำพิธีเล่นอ้อหรือว่ารำแกวมออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นพิธีกรรมปัดเป่าผีสางออกจากตัว คือแม่บอกว่าแม่กับพ่อของน้องเมย์เนี่ยได้เงินจากรัฐบาลมารวมกันก็คือ สองหมื่น ใช่ไหมคนละหมื่นตอนแรกว่าจะพาไปหาหมอปลาให้ช่วยรักษาหน่อยแต่กลัวไปไม่ถูกสุดท้ายก็เลยตัดสินใจเอาเงิน หมื่นหกพัน ไปจ้างคณะลำแกวมอมาทำพิธีกัน โอ้ยเงินเกือบจะเกลี้ยงเลยนะเนี่ย ได้มาคนละหมื่นรวมเป็นสองหมื่นไปจ้างคณะนางลำมาทำพิธีหมื่นหกแล้วอะ ตอนแรกที่ไปถึงครับลูกตกใจวิ่งหนีไปกลางทุ่งนาอย่างที่เห็นเนี่ยจนชาวบ้าน วิ่งไล่จับกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ พอทำพิธีไปได้สักพักหนึ่งลูกสาวก็หยุดโวยวายแล้วก็งีบหลับไปครับท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้านคือเอาแบบนี้คุณผู้ชมครับเราไม่อยากบอกว่าเป็นวิธีการที่ถูกหรือผิดนะแต่ไอพิธีกรรมที่ว่านี้ที่เรียกว่าพิธีแกวมอ เป็นพิธีกรรมโจมะมวดของคนเชื้อสายเขมรเกือบทุกตำบลของหมู่บ้านชาวกุยนะครับจะมีแม่มดแม่อตัวเอกของพิธีกรรมนี้มาฟ้อนรำประกอบดนตรี ส่วนใหญ่ตามความเชื่อเขาก็จะทำกันในสามโอกาสก็คือรักษาอาการเจ็บป่วยเรียกขวัญทางจิต โอกาสที่สองก็คือเข้าทรงเสี่ยงทายปลอบขวัญให้คลายทุกข์หรือว่าโอกาสสุดท้ายก็คือเข้าทรงบูชาครูกำเนิดนะฮะ อืม เนาะ
อืม แต่ก็แปลกดีที่แบบพอเสร็จพิธีก็หยุดโวยวายแล้วก็เงียบนะคะเงียบแล้วก็หลับไปนะคะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันมีอยู่จริงแค่ไหนนะ
อืม นะ
เออแต่ว่าอย่างน้อยพ่อแม่ก็สบายใจไปได้เปราะหนึ่งละกันแต่อาการก็น่าจะกลับมาอีก
อืม
นะคะไม่เร็วก็ช้านะคะเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าน้องเป็นอะไรถ้ามีอาการทางจิตประกอบด้วยจริงๆการใช้เงินไปหาหมอรักษา ที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะอ่ะ น่าจะทำให้น้องอาการดีขึ้น
อืม
ได้อย่างยาวกว่านี้นะคะ
นะ